สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทุกคนบอกครั้งนี้เธอพูดถูก ชาวเน็ตลั่น พูดถูก หลังลีน่าจัง ออกความเห็นปมใบเตย ดีเจแมน นอนคุก สืบเนื่องจากประเด็นที่ดีเจแมน ใบเตย จำเลยคดีฉ้อโกงแชร์ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี กลุ่มที่สาม รวมหกคน ศาลไม่ให้ประกันตัว แม้ทางญาติจะขอยื่นประกันตัวตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ทั้งนี้ทางด้านลีน่าจัง ได้ออกความเห็นถึงประเด็นข้างต้นที่โลกออนไลน์ต่างพากันแชร์ และบอกกันว่าครั้งนี้ลีน่าจังพูดถูก โดยบอกว่าคุณผู้ชม วันนี้ที่ศาลท่านไม่ให้ประกันตัวใบเตยกับดีเจแมนกับผู้ต้องหาอีกหกคน แม้ว่าผู้ต้องหาจะยื่นเงินประกันตัว ห้า ล้าน พร้อมติดกำไล อี เอ็ม และดีเจแมนประกัน สองแสน พร้อมติดกำไล อี เอ็ม ศาลก็ไม่ให้ประกันตัว ก็คงให้ติดเรือนจำสักระยะหนึ่งเหมือนกับพิงกี้ แล้วก็ให้ประกันตัว เพราะมีผู้เสียหายเยอะ ก็เป็นห่วงน้องเวทมนต์นะ คนที่ด่าสงสารเขาทำไม สงสารผู้เสียหายดีกว่า ฉันสงสารลูกเขา อายุแค่สามขวบเอง แล้วพ่อแม่ต้องติดคุกทั้งคู่ มีปู่ย่า มีน้องชายดูแลให้ แยกแยะให้ออกค่ะ เด็กเขาไม่ได้ทำผิด มีสมองหน่อย สงสารเด็ก แล้วเป็นอะไร ใบเตยกับดีเจแมน ศาลยังไม่ตัดสินว่าเขาผิด เขาก็ไปสู้คดี ถ้าเขาผิด เขาก็ยอมรับผิด เขาไม่หนี ถ้าเขาหนี หนีไปแล้ว เห็นเปล่า เขาจะสู้คดี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ